รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้บริหารมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ มีโอกาส ต้อนรับและอนุโมทนาบุญ คณะ ของนายแพทย์สมศักดิ์ อาคสินอธิบดีกรมการแพทย์ ซึ่ง ได้ บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุในส่วนที่ เป็นการ ให้ความช่วยเหลือพระสงฆ์ด้านสุขภาพมาเป็นระยะเวลา ยาวนาน คณะ ผู้บริหารจึงเห็นว่า เป็น เวลาที่จะได้ จัด ระบบและกลไกกระบวนการขั้นตอนในการทำงานร่วมกันอย่างยั่งยืน สืบต่อไป ท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระเทพปวรเมธี ผู้บริหารระดับสูง ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรพลสุยพงศ์กับคณะผู้บริหารฝ่ายฆราวาส วันนี้ได้ จัดพิธี ลงนามบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือทางด้านการบริการสุขภาพและวิชาการ กับทาง กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจะเป็นคุณูปการแก่ สังคมประเทศชาติโดยเฉพาะในส่วนที่เป็น พระเจ้าพระสงฆ์ รวมทั้งศิษยานุศิษย์ ญาติโยมที่ เข้ามาปฏิบัติ ธรรมศึกษาเผยแผ่ในมจรซึ่งมีส่วนงานทั่วประเทศอย่างที่ท่านได้เห็น ตามวิดีทัศน์นั้น จึงขออนุโมทนาบุญกับคณะ ท่านอธิบดี เรื่อง ของ การดูแล คนเจ็บ ไข้ได้ป่วย วัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญ เป็นอย่างยิ่ง ด้วยหลักคิดที่ว่า ร่างกายของมนุษย์เรานั้นเป็นรังของโรคโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดังพุทธภาษิตว่าปริชินมิทัง รูปัง โรคนิทังปะพังคุณังคำว่าโรคนิทังก็คือเป็นรังของโรคโดยธรรมชาติ ซึ่ง เกินครึ่งของโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจาก โรคที่อยู่ภายในอยู่แล้ว ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาหลายเล่มจึงบอกว่าในร่างกายของมนุษย์นี้ ที่เป็นรังของโรคนั้น มีหมู่หนอนอยู่ แปดหมื่น ตัวอยู่ในนั้น ก็คือโรคเชื้อโรค เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้ความสำคัญ โรคเนี่ยทั้งส่วนที่เป็นโรคกายและโรคใจ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นโรคทางกายนั้นในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยจะให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษถึงขั้นว่า มีตำแหน่งพระ ที่ดูแลพระป่วยโดยเฉพาะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการรื้อฟื้นพุทธประเพณีก็คือคิลานุปัฏฐาก พระที่ทำหน้าที่อุปถัมภ์บำรุงพระที่เจ็บป่วยเป็นตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งให้ ทางมจรก็จะได้สืบสานพุทธปณิธานในส่วนนี้ นอกจากนั้นยังมีค่าตอบแทนที่เรียกว่าคิลานุปัฏฐากภัตก็คือค่าตอบแทนพระที่ดูแลพระที่ป่วยโดยเฉพาะ ไม่ให้ต้องกังวลเรื่องการใช้สอยเป็นการจ่ายค่าตอบแทนให้โดยเฉพาะเลย แสดงถึงว่าพระองค์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ย เป็นอย่างมากมจรเองก็พยายามในเรื่องนี้ โดยลำดับ นะท่านอธิการบดีรูปก่อนพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตได้ ไปศึกษาดูงานที่ประเทศไต้หวันเอาหลักสูตรสาขาวิชาชีวิตและความตายมาเปิดระดับปริญญาโทอยู่ที่มจรก็ประสงค์จะให้ เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลชีวิตยามเจ็บไข้ได้ป่วยและยามตายนี่แหละ แล้วก็มีการท่านรองบริหาร ก็ได้จัดสร้างโรงพยาบาลขึ้นมาเป็นระยะหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะดำเนินการ ต่อยอดเป็นองคาพยพที่จะทำงานทางด้านด้านนี้ วันนี้ก็รู้สึก อนุโมทนา ชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขซึ่งดูแลเรื่องสุขภาพกายเป็นการเฉพาะ ก็จะมาร่วมกับทางมจรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านสุขภาพใจ ควบคู่กันไปทั้งสองส่วนนี้ เราก็จะทำงานที่เป็นคุณูปการ ที่เป็นประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติจึงขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่านที่มีที่มีส่วน เกี่ยวข้อง เราก็จะได้ทำงานให้สังคมของเรามีความน่าอยู่ เป็นปฏิรูปประเทศ เป็นสถานที่ที่เป็นแบบอย่างคนทั้งหลาย นำไปเป็นแนวทางในการ ดูแลกันและกันในสังคมประเทศชาติสืบต่อไปขออนุโมทนาบุญครับ
ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ให้มาร่วมเป็นเกียรติและสักขีพยาน ในพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมการแพทย์และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้ ดิฉันขอนำเรียนข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสถานพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีโรงพยาบาลศูนย์นะคะหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลทั่วไปหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลชุมชน สิบสี่ แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สองร้อยหก แห่งนะคะ แล้วก็มีวัดจำนวน ห้าร้อยสิบเก้า วัด พระสงฆ์และสามเณรจำนวน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ รูปค่ะ ในโอกาสนี้ในนามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยความเคารพอย่างสูง และขอบขอขอบคุณท่านสมศักดิ์ อัครศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ เป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางด้านการบริการสุขภาพและวิชาการในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนอุปถากพระสงฆ์ที่เอื้อต่อพระธรรมวินัย เพื่อให้พระสงฆ์มีสุขภาวะที่ดี และผู้เป็นผู้นำ ด้านสุขภาวะของชุมชนและสังคมต่อไป
ผมคิดว่าที่มหาวิทยาลัยนี้มี เรียกว่าพระนิสิตใช่ไหมครับ เป็นหมื่นรูปเนี่ยนะครับ จะเป็น sandbox ที่ดี ที่เรานำเรื่องของการรักษาพยาบาลออกนอกโรงพยาบาลมาใช้ นะครับ จริงๆแล้ววัดเนี่ย เป็นเสาหลักส่วนหนึ่งของสังคมไทยมาแต่โบราณกาล เรามีคำว่าบวรครับ บ้านวัดโรงเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อมาร่วมกันทำงานกับทางโรงพยาบาลสงฆ์ด้วยเนี่ย ขออนุญาตต้องกราบนมัสการ ท่านอธิการบดีครับ ว่า ขออนุญาตว่าเสนอ ไอความคิดนะครับว่าจะไม่ดูแลแค่ที่นี่แต่จะเป็นการดูแลวัดทั่วประเทศด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย คือผมได้มอบนโยบายตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้วให้โรงพยาบาลสงฆ์ว่าโรงพยาบาลสงฆ์ไม่ควรจะดูแลพระที่ไปที่โรงพยาบาลสงฆ์เท่านั้น ตอนนี้เราก็มีความคิดว่าเราจะดูแลพระทั่วประเทศผ่านเครือข่ายที่เมื่อกี้ท่านรองผู้ว่าได้นำเรียนให้ทราบไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน เพราะตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลเกือบทุกจังหวัดจะมีหอสงฆ์นะครับหออภิบาลสงฆ์อยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่าโดยส่วนตัวว่าทาง มหาวิทยาลัยแห่งนี้ร่วมกับโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยสามารถจะขยายขอบเขตการดูแลให้มากกว่าที่นี่ นะครับเมื่อกี้ ท่าน พระเดชพระคุณอธิการบดีได้พูดถึงพระคีลานุปถากบังเอิญผมก็ปรารภกับท่านรองอธิบดีไว้อยู่แล้วว่า ที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยก็มีหลักสูตรที่เหมือนกับเป็นการถวายความรู้ให้กับพระสงฆ์เป็นพระคีลานุปถาก ถ้าเราจะมีการทบทวนนะครับทำให้เป็นรูปธรรม เพื่อให้อย่างน้อยเราอาจจะตั้งเป้าว่ามีพระคีลานุปถากที่ดูแลพระสงฆ์ได้ตามจังหวัดต่างๆวัดนี่มีหลายหมื่นวัด นะครับพระเดชพระคุณคงทราบดีอยู่แล้ว พระสงฆ์ ทั่วประเทศจากสถิติของโรงพยาบาลสงฆ์ถ้าผมจำไม่ผิดมี สองแสน กว่ารูป อันนี้เป็นจุดครับที่เราอยากจะ ช่วยถวายการดูแลรักษาพระสงฆ์นะครับก็คงขออนุญาตนำเรียนความคิดเบื้องต้นว่าถ้าเราขยายการดูแลไม่เฉพาะที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แต่ว่าเราดูแลพระทั้งประเทศแล้วอีกหน่อยนะครับเมื่อกี้พระเดชพระคุณ ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระธรรมวชรบัณฑิตท่านก็ได้กล่าวปรารภไปแล้วว่า ถ้าเราจะสามารถ เอาเรื่องธรรมนำสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ธรรมนำสุขภาพ ทางฝั่งผมเนี่ยดูได้แค่ ฝ่ายกาย แต่ตอนนี้ พระเดชพระคุณทุกรูปคงพอทราบว่า ในโลกนี้เรื่องของจิตนี่ มีปัญหามาก มีหลายท่านพูดว่า จิตใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจดีแล้วกายดีด้วยนี่จะดีมากเลยครับตอนนี้เรารักษาใจไม่ค่อยได้ครับที่กรมการแพทย์เราเนี่ยนะครับก็เลยคงขออนุญาตเสนอความคิดว่าอย่างน้อย ในระยะสั้น นะครับเรามีสถานพยาบาลที่นี่ ดูแลพระสงฆ์ทุกรูปที่นี่แล้วก็นิสิตนะครับสงฆ์ที่มา เรียนในเรื่องของพระพุทธศาสนาที่นี่ ผมตั้งเป้าถ้าเป็นไปได้ พอดีที่เราทำเรื่องของ Smart Hospital นะครับโรงพยาบาลสงฆ์ก็จะเป็นด้วย ถ้าขออนุญาตตั้งเป้าให้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ ว่า ให้มี Personal Health Record ของพระทุกรูปที่นี่ เราตั้งเป้าครับว่าจะมีข้อมูลสุขภาพอยู่บนมือถือเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่มีมือถือกันหมดละ นะครับโดยแอปพลิเคชัน ดี เอ็ม เอส Telemed ทุก ผู้ป่วยทุกคนของกรมการแพทย์จะมีข้อมูลสุขภาพส่วนส่วนตัว นะครับภายในปลายปีนี้ก็ขออนุญาตท่านผู้อำนวยการมามาช่วยบริหารจัดการร่วมกับพระเดชพระคุณทุกรูปและก็ผู้บริหารทุกท่านว่าให้ทุกคนของที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีทุกคนทุกรูปนะครับมี Personal Health Record ของตัวเองอันนี้เป็นเป้าระยะสั้น แต่เป้าระยะยาวเนี่ยดูแลพระสงฆ์ทั้งประเทศร่วมกันก็จะเป็นผมรู้สึกจะมีแบบได้บุญมากเลยครับปกติบอกทีมงานอยู่แล้วครับว่า ส่วน ส่วนใหญ่ของพวกเราเป็นหมอเป็นพยาบาล มาทำงานเนี่ยเราได้บุญด้วยเพราะว่ารักษาคน ผมได้เคยบอกที่โรงพยาบาลสงฆ์ ที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยสตาฟจะได้บุญทวีคูณ นะครับเพราะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้แล้วว่าการที่ดูแล พระภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกับดูแลพระพุทธเจ้านะครับก็ได้บุญทวีคูณนะครับตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกปลื้มปิติครับที่ได้มารับใช้พระพุทธศาสนาแล้วก็คงขออนุญาตในนามของกรมการแพทย์โดยเฉพาะโรงพยาบาลสงฆ์ขออนุญาตประวารณาเลยนะครับว่ามีอะไรที่ทางกรมทำได้ โรงพยาบาลสงฆ์ทำได้กระผมและทีมงานยินดีที่จะถวายการรับใช้พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับเพื่อให้ วัดยังเป็นเสาหลักของของสังคมไทยแล้วก็ดูแลไม่เฉพาะพระสงฆ์แต่ในอนาคตก็จะดูแลอุบาสกอุบาสิกาทุกผู้ทุกคนไปด้วยกันครับ
กับการลงนามความร่วมมือ ระหว่าง กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งปัจจุบันนี้สังกัดกระทรวงอวเนี่ย ได้ ปรารภ บริบทที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้เนี่ยได้มา สานความร่วมมือ โดยทีมของ แพทย์ ทีมของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ เดิมก็คือนายแพทย์ชำนิ พาคณะ มาเยี่ยมมหาจุฬา แล้วก็ได้ปรึกษาแนวทางความร่วมมือว่า โรงพยาบาลสงฆ์ กับมหาจุฬาเนี่ยจะร่วมไม้ร่วมมือกันดูแล ครั้งแรกเนี่ยก็คือดูแล บุคลากรภายในพื้นที่มหาวิทยาลัย ยังไม่ได้ขยาย บริบทกว้างขวางเหมือนที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ ก็ปรารภกับท่านนายแพทย์ชำนิและก็ทีมงาน หลังจากนั้นก็เตรียมการยกร่าง ยกร่างร่างข้อตกลงความร่วมมือ ทางโรงพยาบาลสงฆ์ก็ให้ข้อแนะนำว่าถ้าจะทำเพื่อให้ครอบคลุมบริบททั้งหมดเนี่ย ควรจะทำข้อตกลงความร่วมมือกับกรมการแพทย์ ซึ่งจะได้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะที่โรงพยาบาลสงฆ์รับผิดชอบเท่านั้น ก็จึงเป็นที่มาของการยกร่าง ข้อตกลงความร่วมมือ ดังกล่าว สภา มหาวิทยาลัยก็ได้อนุมัติในข้อตกลงก็เป็นไปตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัย ได้เสนอสภามหาวิทยาลัยอนุมัติข้อตกลงเมื่อเดือน สิงหาคม ก็กำหนดวันที่จะลงนาม ปรากฏว่าท่านนายแพทย์ ชำนิท่านได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติราชการที่อื่น ก็ได้ท่านผอ.ท่านใหม่ ก็คือนายแพทย์อาคมมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ปัจจุบัน ท่านก็พาคณะผู้บริหารมา มาเยี่ยมและปรึกษาหรือในการลงนามเพราะว่ามารับงานใหม่ ก็ได้ปรึกษาหรือกัน ช่วงก่อนหน้านั้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้กำหนดวันต้องรอ ความพร้อมของทั้งของท่านอธิการบดีและก็ท่าน อธิบดีกรมการแพทย์ ท่าน นายแพทย์อาคมเนี่ย หลังจากที่ได้ปรึกษาหรือกันก็เพิ่งทราบว่าท่านเป็น ศิษย์เก่าโรงเรียนสวย ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดประยูร ก็หลังจากที่ทราบว่าเป็นศิษย์เก่าก็ก็น่าจะทำคุ้นเคยกันมากขึ้น อันนี้คือคือคือเบื้องต้นที่มีการ ทำข้อตกลงหลังจากที่ ได้ปรึกษาหรือกันในทุกฝ่ายแล้วเนี่ยก็ได้ ปรับปรุง เนื้อหาสาระของ ของ ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและก็มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ใน ข้อตกลงนี้ ก็จะมีสาระสำคัญอยู่ห้าข้อ ข้อที่หนึ่งซึ่งได้ แจกท่านทั้งหลายไปแล้วเนี่ยก็คือข้อที่หนึ่งก็คือเป็น กรอบและ ความร่วมมือของทั้งสองส่วนงานซึ่งเป็นเรื่องเบสิกทั่วๆไปที่จะต้องให้ความร่วมมือยกตัวอย่างเช่นในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ความร่วมมือทางด้านบุคลากร วิชาการนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญวิทยากรข้อมูลเครื่องมืออุปกรณ์สถานที่ตลอดจนปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องอันจะนำไปสู่การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคการรักษาพยาบาล การฟื้นฟู สมรรถภาพเป็นต้นในข้อที่หนึ่ง ส่วนในข้อที่สองก็คือความร่วมมือทางวิชาการในด้าน ในด้านวิจัยและพัฒนาการถ่ายทอดความรู้ด้วยการดูแล สุขภาพพระสงฆ์การฝึกอบรมการสัมมนาการประชุมทางวิชาการการพัฒนา เครือข่าย การพัฒนาหลักสูตรและการจัดกิจกรรมทางวิชาการอื่นๆที่เป็นการบูรณาการด้านพระพุทธศาสนา กับ สุขสุขภาวะองค์รวม อันนี้เป็นหลักการข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือการประสานงาน ให้ความร่วมมือและสนับสนุนด้านบุคลากรนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญวิทยากร ข้อมูลเครื่องมืออุปกรณ์สถานที่ตลอดจนปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อันจะนำไปสู่การส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสมรรถนะ สมรรถภาพและการดูแล แบบประคับประคองอันนี้เป็นหลักการที่ได้ ทำข้อตกลงเป็นภาพรวมเป็นพื้นฐาน นอกจากนั้นอย่างในข้อที่สองก็เป็นเรื่องเฉพาะของทั้งสองส่วนงานก็คือกรมการแพทย์กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็อิงอาศัยสามข้อข้างบนนั้นมาขยายผล ในส่วนข้อต่อไปก็คือข้อที่สามนั้นเป็น เป็น เรื่องเกี่ยวกับวิธีการดำเนินงานซึ่งเป็นมีรายละเอียดอยู่ในเอกสารแล้วข้อที่สี่ ก็เป็นฟอร์แมตทั่วๆไปก็คือถ้าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ ต้องหารือกับทั้งสองฝ่าย และข้อที่ห้า เรื่องของเงื่อนไขเวลาก็กำหนดเป็นพื้นฐานไว้ก็คือห้าปี แต่ว่าก็คงทำต่อไปเรื่อยๆแล้วแหละ <laughs> เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่ากำหนดพื้นฐาน ไว้ห้าปีอันนี้ก็คือภาพรวมของ เนื้อหาสาระของ เอ็ม โอ ยู ที่ทำในครั้งนี้แล้วก็มีรายชื่อผู้ลงนามและก็พยานที่จะลงนาม สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่ได้หารือ กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ท่านก่อนนายแพทย์ชำนิ กับท่านนายแพทย์อาคมผู้อำนวยการท่านปัจจุบันเนี่ยก็คือว่า สิ่งที่จะทำให้มันเป็นรูปธรรมก็คือขณะนี้ มหาวิทยาลัยได้สร้างสถานพยาบาล โดยการอุปถัมภ์ของมูลนิธิร่วมกตัญญู มาสร้างไว้ หลายปีแล้ว ทางมหาวิทยาลัยก็พยายามที่จะประสานงานว่าจะขออนุญาต ขออนุญาตดำเนินการเพื่อให้เป็นสถานพยาบาลแบบไม่พักค้าง แต่ว่าขั้นตอนต่างๆก็ รอการประสานงานอยู่ในที่สุดแล้วก็ยังไม่ได้ดำเนินการ แล้วก็มีการ ตั้งบุคลากรเข้าไปดูแล แล้วก็ยังไม่ค่อย work ก็คือเนื่องจากว่าต้องขออนุญาตดำเนินการแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราขาดบุคลากรทางการแพทย์พยาบาล แล้วก็เวชภัณฑ์ ถ้าเราจะจัดดำเนินการเองเนี่ยเราต้องลงทุนทุกอย่างเลย ในที่สุดแล้วก็ได้ไอเดียจากนายแพทย์ชำนิเนี่ยนะบอกว่า เรามีโรงพยาบาลสงฆ์อยู่แล้ว โรงพยาบาลสงฆ์อย่างที่ท่านอธิบดีกรมการแพทย์พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าได้มีนโยบายให้ดูแลครอบคลุมทั้งประเทศไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะโรงพยาบาลสงฆ์ที่ส่วนกลางเท่านั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นเรื่องที่ทางนายแพทย์ชำนิได้เสนอว่าอย่างนั้นก็ขยายภารกิจจากโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยมาช่วยดูแล โดยส่งนายแพทย์ พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาช่วยดำเนินการรวมทั้งเวชภัณฑ์ซึ่ง มีงบประมาณเตรียมการไว้อยู่แล้วสามารถขยายพื้นที่การบริการมาส่วนภูมิภาคได้ ในส่วนของเรื่องอาคารสถานที่เรื่องความพร้อมต่างๆมหาวิทยาลัยก็ช่วย support ดูแล ก็พอได้ไอเดียแบบนี้ก็ เริ่มต้นด้วยเป็นรูปธรรมก็คือวันนี้หลังจากที่ทำลงนามข้อตกลงนี่นะ ก็จะเชิญท่านรองผู้ว่าท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีแล้วก็ทุกท่าน ไปร่วมพิธีเปิดให้บริการ สถานพยาบาลของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยทีมงานของโรงพยาบาลสงฆ์ได้จริงๆได้มาเซตระบบและมาบริการเปิดบริการตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมแล้ว มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้หลังจากลงนามข้อตกลงแล้วก็จะได้ไปร่วมพิธีเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้เตรียมการไว้ที่สถานพยาบาลอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นรูปธรรมที่จะดำเนินการได้เลย ส่วนเรื่องในเรื่องวิชาการเนี่ยทางโรงพยาบาลสงฆ์ได้ขอให้มหาวิทยาลัยซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องการทำวิจัยเรื่องทำหลักสูตรเรื่องการอบรมเนี่ย ให้ช่วยจัดทำหลักสูตรเพื่อจะได้ไปอบรมบุคลากร ของโรงพยาบาลสงฆ์ที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศ ถึงวิธีการปฏิบัติต่อพระสงฆ์อย่างไรให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย ซึ่งทางมหาจุฬาก็รับเรื่องมาว่าจะช่วยดำเนินการในส่วนนี้รวมทั้งเรื่องการจัดอบรมบุคลากรของโรงพยาบาลสงฆ์และบุคลากรทางสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้มีพื้นฐานความรู้ในการดูแลพระสงฆ์รวมทั้งวิธีปฏิบัติไม่ให้ผิดพระธรรมวินัยและก็เป็นไปตามพระธรรมวินัยอันนี้คือส่วนที่จะขยายผลในเชิงวิชาการรวมทั้งงานทำวิจัย ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะเอาผลของการวิจัยมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาต่อยอดต่อไป อันนี้เป็นเรื่องที่ จะทำในขณะนี้ซึ่งมันเป็นรูปธรรมสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเปิดให้บริการสถานพยาบาลของมจุฬาซึ่งเปิดแล้ว ส่วนที่สองก็คือจะได้ ร่วมกันทำหลักสูตรจัดอบรมให้ความรู้กับบุคลากรของโรงพยาบาลสงฆ์ทั่วประเทศ และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า นอกจากจะให้ความรู้กับบุคลากรทางของโรงพยาบาลสงฆ์ทั่วประเทศแล้วเนี่ย การปฏิบัติตนของพระสงฆ์ ที่มาเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย มันมีความหลากหลาย บางท่านก็ ก็มาจากหลายๆจังหวัดเนี่ยการปฏิบัติตัวก็อาจจะเป็นที่ตั้งของความเลื่อมใสมั่งไม่เป็นที่ตั้งของความเลื่อมใสบ้างเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน เวลาที่จะมาใช้บริการของโรงพยาบาลสงฆ์จะต้องปฏิบัติอย่างไร และมีเงื่อนไขกับวัดที่พระคุณเจ้า สังกัดอยู่อย่างไร ไม่ใช่มาจำอยู่ตลอดเวลานะ มายึดพื้นที่อยู่ตลอดเวลานั่นจะต้องเปิดโอกาสให้พระสงฆ์ที่อาพาธเนี่ยมาดูแลรักษาสุขภาพตามควร และนอกจากนี้ก็ ที่ได้ฟัง จากท่านอธิบดีกรมการแพทย์ปรารภเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าได้ขยายผลครอบคลุมมีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ ในส่วนภูมิภาคเนี่ยต่อไปนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องมา ที่โรงพยาบาลสงฆ์โดยตรงก็ได้ ถ้าเรามีเครือข่ายที่จะดูแลท่านอยู่ทั่วประเทศเพียงแต่ว่า เป็นไปได้ไหมถ้าจะขอความร่วมมือจากโรงพยาบาลที่มีอยู่แล้ว จัดที่เป็นการเฉพาะถวายอำนวยความสะดวกพระสงฆ์ ท่านจะได้ไม่ต้องเดินทางมา พอเดินทางมาเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือที่พัก แล้วก็การเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกนักอันนี้เป็นความร่วมมือซึ่งจะขออุปถัมภ์ เป็นภาพรวมจากท่านอธิบดี ซึ่งน่าจะมีนโยบายอยู่แล้วอันนี้ก็คือภาพรวมที่จะขยายผล ทั้งในปัจจุบันและในในอนาคตถ้าจะ